สวัสดีครับ ผม FourBe นักข่าวหน้าใหม่ ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับผม วันนี้จะมาเสนอข่าว คณะแพทยศาสตร์จุฬาเปิดผลวิจัย หลังฉีดวัคซีนซิโนแวคสองเข็ม พบภูมิยับยั้งเชื้อสูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คณะแพทย์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เปิดผลการวิจัยในคนไทย หลังฉีดวัคซีนซิโนแวคระบุว่าศูนย์โรคอุบัติใหม่ ด้านคลินิก โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ และคณะแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับสถาบันวิจัย วิทยาศาสตร์การแพทย์ทหาร ของสหรัฐ ได้ทำการทดสอบเลือดของผู้ได้รับวัคซีนซิโนวิกซิโนแวคสองเข็ม ต่อการยับยั้งการแบ่งตัวของไวรัส เอส เอ อาร์ เอส ซี โอ วี สอง ในห้องทดลอง พบว่าภูมิคุ้มกันจากวัคซีนซิโนแวคที่ฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์ มีผลช่วยยับยั้งเชื้อไวรัสที่ เอส เอ อาร์ เอส ซี โอ วี สอง ได้ โดยร้อยละ เก้าสิบห้า ของผู้ได้รับวัคซีนซิโนแวคเข็มที่สอง มีภูมิคุ้มกันต่อเชื้อไวรัสจากการตรวจภูมิคุ้มกันต่อโปรตีนของไวรัสวิธีเอลิซาจากจำนวนทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน จึงมั่นใจได้ว่าวัคซีนมีประสิทธิภาพในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันสำหรับการทดสอบเลือดของผู้ได้รับวัคซีนซิโนแวคกับเชื้อไวรัส เอส เอ อาร์ เอส ซี โอ วี สอง ที่มีชีวิตหลังจากการฉีดวัคซีนเข็มที่สองนานสองสัปดาห์จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน พบว่ามากกว่าร้อยละเจ็ดสิบ มีภูมิคุ้มกันในระดับที่ยับยั้งเชื้อได้สูงกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ้งติ้ง ใครมีคอมเมนต์อะไรก็ลงข้างล่างได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ